ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ และก็สวัสดี Fc ที่น่ารักทุกท่านนะวันนี้ครูตั๊กจะทำตำถั่วนะคะตำถั่วไข่ ไอ้ต้มยางมะตูมนะคะ ถั่วครูตั๊กก็แช่น้ำส้มสายชู แล้วก็ มะเขือเทศเรียบร้อย แต่ที่จะ ไอ้รออยู่ก็คือไข่ต้มยางมะตูมอ่ะก่อนอื่นครูตั๊กตั้งน้ำก่อนนะคะ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะอ่าโอเค ใส่เกลือ แล้วก็คนไข่นะคะ ต้มประมาณห้านาทีนะคะ อ่ารอน้ำมันเดือดก่อนค่ะ ต้มประมาณห้านาทีได้นะคะ
ครั้งสุดท้ายครูตั๊กไปกินที่ไหนนะ
อ่า
ที่ไมโคราชใช่ไหม
อ่าใช่อร่อยติดใจ
เมนูเนี้ย
ต้มห้านาทีพอนะคะ
นี่ทำไมรอน้ำ
อ่า อ่ารอน้ำ อ่าน้ำเดือดนะคะ ตอนแรกเราใช้น้ำประมาณไอ้ให้มันท่วมไข่นะคะกะเอานะคะให้มันท่วมไข่พอดีแล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็พอน้ำ จะเริ่มเดือดแล้วก็ค่อยใส่ไข่นะคะ
อืมเอาตอนเริ่มเดือดใช่ไหม
อ่าเอาตอนเริ่มเดือดห้านาทีนะคะ
นี่แสดงว่าเริ่ม
พอพอไข่ไอพอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ก็คนนะคะแล้วก็ใช้เวลาห้านาทีนะคะ
มีฟองน้อยๆข้างก้นแล้ว
อ่าข้างก้นน้อยก็อย่างนี้ค่ะ ให้มันต้มให้มัน น้ำท่วมไข่ไข่ก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเราก็คนนะคะเนี่ยเราก็จะคนไป ใช้ประมาณห้านาที ถ้าใครอยากจะให้มันเป็นไข่ต้มยางมะตูมที่ไข่ เยิ้มๆหน่อยนะคะก็ประมาณสี่นาที
นี่คนเพื่อให้ไข่มันไปอยู่ตรงกลางเนาะ
อ่าไข่ให้มันสวยค่ะ คนเพื่อให้ไข่มันสวย ดูนาฬิกาห้านาที อ่ะคนไว้ให้หน่อยเดี๋ยวไปดู ตั้งนาฬิกาหน่อยแป๊บนึง ประมาณห้านาที ไม่ให้อย่างนั้นลูกเอง
อันนี้หนึ่งนาทีแล้ว
หนึ่งนาทีอันนี้ก็เหลือสี่
เดี๋ยวจับสี่นาที
สิบสองสิบสามสี่สิบห้า สิบหก ตอนนี้เราก็ไม่ต้องไฟแรงนะคะไฟปานกลางนะคะให้มันเดือดนะคะ ถ้าไข่ถ้าสมมติว่าเปลือกไข่แตกก็ไม่เป็นไรนะคะ เราต้องใช้ไฟปานกลางไปหาอันนี้นะคะไม่ต้องเดือดมากนะคะ ไข่ต้มยางมะตูมทานกับตำถั่วเนี่ยเขาจะแซ่บหลาย จะเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้เด้อจ้าเด้อ ก็เป็นอย่างไข่มักไข่ไก่กับไข่ไก่แต่คุณตักเอาไข่ไก่เพราะคุณตักชอบกินไข่ไก่ เชื่อไหมที่คุณตักจะผอมเนี่ยก็คือกินไข่ทุกวันที่โรงเรียนไข่ต้มทุกวันทุกมื้อ
ไม่ใช่ยากจนเหรอกินแต่ไข่
ไข่ ไข่มีประโยชน์มากคุณตักชอบทานไข่ ไข่มีประโยชน์ทั้งไข่ขาวไข่แดงวันละฟองอายุเท่าเราเนี่ยวันละฟองก็กำลังดี ไข่ต้มทานกับ ขนม ไอ้ปังก็ได้ แล้วก็ทานกับน้ำพริกก็ได้ หรือทานเปล่าๆก็ได้คุณตักทานเปล่าๆไข่ต้ม
สมัยสมัยเด็กๆเอาเกลือโรย
เอาเกลือ โรยนิดนึงก็ได้เอาซอสก็ได้แล้วแต่มัก นี่ คุณตั๊กก็จะหยุดความเย็นของไข่ด้วยใส่น้ำแข็งนิดนึง หยุดความไอ้ร้อนของไข่ไม่ใช่กดเอาน้ำเอาน้ำเย็นมานะคะน็อกด้วยน้ำเย็นนะคะ เสร็จแล้ว
ใส่น้ำแข็งไปหน่อยเนาะ
ไปทำทานเพื่อนๆง่ายๆมีประโยชน์ ค่ะเพื่อนๆพอแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะเป็นนอกด้วยน้ำเย็นค่ะหยุดความ ร้อนของไข่นะคะให้มันสวยงาม นี่ค่ะ น้ำเย็นนะคะ แล้วก็จะมา เตรียมตำถั่วนะคะ ตำถั่วไม่มีอะไรมากใส่ปลาร้าใส่น้ำ มะขามเปียก ใส่น้ำตาล มะพร้าว น้ำปลาใส่ประกอบ
เมื่อวานเมื่อวานไปตลาด
นี่ใส่ประกอบพร้อมแล้วจ้ะประกอบจากอีสานบ้านเฮาจ้ะแล้วก็น้ำมะเขือเทศ
ตลาดแถวนครปฐม ใกล้ๆสุพรรณก็ เจอชาวบ้านขายถั่วฝักยาว สวยไหม
สวย
ถูกหรือแพง
ถูกมาก ถ้าโพสามต้นน่ะเป็นห้าสิบหกสิบบาท
แบ่งไปเย็นไปยัง
แบ่งให้ไปเรียนไปแล้ว
ดูไข่ ดีไม่ดีไงโทษนาฬิกานะฮะ สวัสดีครับ
เจ๊สวัสดีค่ะ
เอ้าทำไมใจเดียวกับพี่โดโด้เลยใส่เสื้อสีเดียวกันเลย
อ่ะ อ่ะ
มามา
มาแล้วนะคะ
ต้อนรับ FC
Fc มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวมาชิม
เอฟซี
คือ คือคือที่รอที่รอนี่คือคุณตั๊กรอให้มาชิมใช่ไหม
เอฟ ซีหน้าเก่า เอฟ ซี หน้าเก่า ที่บ้านมีตุนปลากระป๋องเยอะมาก
ไม่กำลังจะบอกอย่างนี้
อ๋อ เมื่อวานไป
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ลองไปไปชิมทดสอบ เมื่อวานที่บอกว่าไปนครปฐมอ่ะ
อ่ะ
แล้วแล้วมันมีเต็นท์เขาตั้งเรียงรายกันเลยเต็นท์สีเดียวกันเรียงรายแล้วมีติดป้ายปลากระป๋องปลากระป๋องราคา
ขายปลากระป๋องเหรอ
ใคร
ถูกจากโรงงาน
หลักจากโรงงาน
แล้วมันมันยี่ห้ออะไรอ่ะ
เนี่ย
เรา
ยี่ห้อแม่
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
เราเคยได้ยินไหมล่ะ
ครัว ยี่ห้อแม่ครัวได้ยิน
เขาบอกว่าไม่ได้มีขายเขาขายแบบนี้แหละ เขากำลังเปิดตลาดอยู่เขาเหมือนกับมีโรงงานแล้วมาเปิดตลาด
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยแวะซื้อแล้วก็มีเพื่อนครูคนหนึ่งเขาชอบกินปลากระป๋อง
ตำถั่ว
แล้วเพิ่งผ่านวันเกิดเขาก็เลยก็เลย
จะเอาปลากระป๋องไหมให้เขาชิม
อ๋อ
อ่ะมาสนใจเรื่องต
ตำถั่ว
ตำถั่ว
อืม
ำตำถั่วตามที่
กลิ่น
กินใช่ไหม
กลิ่น กลิ่นพริกขึ้นหอมเลย
ไอ้พริกอันเนี้ยพริกกะเหรี่ยงแล้วก็พริกแห้งพี่เจี๊ยบ
อืม
ที่นี้คือในปูเหรอคุณตั๊ก
อ่ะ อันนี้แกงคั่วหอยขมเดี๋ยวจะอุ่นให้ทาน
อ๋อ เขาแยกหอยมาเหรอ
ซื้อมาจากสุพรรณ อืม
ตำถั่วบ่อยๆนี่กล้ามขึ้นเลย
อืม
เพราะว่าไม่เหมือนส้มตำใช่ไหมต้อง
พยายาม
ต้องต้องให้ถั่วแหลก
ใช่
อืมอร่อยนะบอกไว้ก่อน
ไม่ไม่เหมือนมะละกอ
กลิ่นหอมพริก
ถั่วเนี่ยเขายังสดๆอยู่เลย
ที่ซื้อ
แล้วคุณตั๊กมา
ยังไม่ทัน ยังไม่ทันเสร็จเลยกลิ่นขึ้นมาแบบต่อมน้ำลายแตกแล้ว
คุณตั๊กก็อันเนี้ยไอ
เทพเทพส้มตำ กินที่ไหนก็ไม่อร่อยก็มาตำเอาเองเหอะ
ต้องตั้งตำเอาเองถึงจะอร่อยถึงจะแซ่บ
อ๋อที่ไหนก็ไม่อร่อยใช่ไหม
ใช่
อ่า
หรือเป็นเพราะว่าตำเองก็ไม่รู้จะติใครไง
อ่าได้แล้ว
ตำเองติใครก็ไม่ได้ เอามามีมะกอกด้วยเนาะ
มะกอกบักกอก
บักกอกบ้านเฮา
บักกอก บักกอกน้ำ
บักกอก
ใช่ไหม
บอ
เขาเรียกบักกอกอะไร
บักกอกทางอีสาน
บักกอกอีสาน เนี่ยลูกซ้ำนี่
อืม ฟิตไว้นะพี่เจี๊ยบนะ
ปิดไว้ใช่ไหม
ฟีดไว้
ใช่
นาน
แล้วก็
ฟิต
นาน
เอาออก
ไว้
เอามาจากอุดรเหรอ
ฟิตไว้
น้ำตาลอะไรน้ำตาลตะโนด
น้ำตาลมะพร้าว
เพชรบุรี
จากเพชรบุรีนะเนี่ย
อืม
น้ำตาลเพชรบุรี
ไปไหนก็ซื้อมา
มะกอกอุดร
อืม
ถั่วฝักยาว
ถั่วสุพรรณ
เชื่อมต่อระหว่างนครปฐมกับสุพรรณ
อ่าแล้วก็
จากตลาดขับไปนิดนึงก็แบบเข้าเขตสุพรรณ
มะเขือเทศอะ มะเขือเทศก็ที่เดียวกัน
โอเคเทศก็ซื้อนครปฐมโดโด้บอก
เปรี้ยวๆหวานๆนะเจี๊ยบ
ใส่ปลาร้าไหม
ใส่มีอะไรจะไม่ใส่
โอ้ ขาดได้เหรอปลาร้า
อืม หอมไหม
คุณตักชอบใช้แม่บุญรับมา
อืม
แม่บุญล้ำต้องมาแล้วนะ
อะไรนะ
เนี่ย
บอกคุณตั๊กชอบใช้แม่บุญล้ำบอกแม่บุญล้ำต้องมาแล้วนะ
ขวดแดงๆเนี่ย อเมซงอเมซอนก็ต้องมาแล้ว
ใช่
กินทุกวัน
ต้องมาแล้วนะ
วันละสองรอบสามรอบ
ล้างแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ
เอ่อ ตำเอ่อส้มตำบ่อยอะเทพส้มตำแล้วแม่บุญล้ำต้องมา
เจี๊ยบชิมนะ
ตะกี้ชวนแฟนบอกป้าไปกินส้มตำไหมบอกไม่ไปไปเถอะ
ไม่มากับเราแอบหนีไปที่อื่นหรือเปล่า
จ้า หนีไม่ได้เอารถเขามา
อ่ะพี่เจี๊ยบมา
จอดขวางซอยเลยอะ บอก ไม่ได้ไม่บอกเลยอาจารย์ถือช้อนเตรียมแล้ว
นะ
กิน
ชิมเลยค่ะ
ไม่ต้องบอกให้ชิมนะถือช้อนรอเลย
แบบไม่ได้ชิมน้อยได้ชิมเยอะ
เป็นไง
ๆอืม
แซ่บบ่
ได้แล้ว
แซ่บเปรี้ยวหวาน
อร่อย เปรี้ยว
เพิ่มเปรี้ยวแล้วใช่ไหม
เปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวแล้วคุณตากะว่าจะหยอดน้ำมะขามเปียกนิดนึง
อ๋อ
มันจะนัวขึ้น
ได้
นะ
แต่หวานไม่ต้องแล้ว
หวานไม่ต้องละ
อืม
น้ำมะขามเปียกนิดนึง
ใช่ไหมอาจารย์ก็ไม่ชอบกินหวานเนาะอาจารย์เนาะ
แล้วแต่
ปลาร้าโอเคยัง
ได้แล้วเค็มแล้ว
โอเคแล้วใช่ไหม
ผมจะไม่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องส้มตำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ปล่อยเขา
กินป่ะอาจารย์กินไหม
ทานนะแต่ว่าแต่ว่า แล้วแต่เขาไง
อาจารย์เขาจะชิม
เพราะว่าเมนหลักที่คนคนคนที่กินเนี่ยคือคนตำ
อืม
เอารสเขา
อืม แต่คุณตั๊กอาจจะไม่ชอบเพราะมันเปรี้ยวเปรี้ยวไปหน่อยเพราะคุณตั๊กกินเค็ม
อืมอร่อย อร่อย
ได้เนาะ
อืม
แซ่บแล้วเนาะ
อืมแซ่บแล้ว อร่อยมาก
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
มา ทิ้งทิ้งไข่ยางมะตูมไว้นู่นน่ะ
อืม
ไม่สำเร็จเพราะว่า อะไรอะไข่
มันมันไม่
ไม่ใช่เจ้าประจำ
มันมันมันไอ้นี่ใช่ไหมมันดิบใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ดิบมันแบบ
มันไม่ลงตัวไปเจอไข่แฝดด้วยลูกใหญ่
มันยังไม่ มันยังไม่ไม่ไม่เป็นยางมะตูมมันมากกว่ายางมะตูม
<laughs> แต่แต่น่าจะได้แล้ว
อ๋อเอาน้ำร้อนใส่
มีมีลูกที่ยังไม่ได้ปอก
อืม
โอ้ยแซ่บอ่ะ พี่เจี๊ยบ
แต่มันน่าจะได้แล้วเพราะว่าเนื้อไข่
นะ
ใช้ได้อันนั้นใช้ได้
เนื้อไข่ขาวแข็งแล้วอะ
ใช้ได้อันนั้นล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ไปที่ไข่ไม่ใช่เจ้าประจำแล้ว
อืม
ออกมาเป็นไข่แฝดอะไรเงี้ยลูกใหญ่เกินกะกะ
ไข่ลูกใหญ่
กะน้ำร้อนน้ำเย็นไม่ถูก
ได้ ได้อยู่
โอ้ ไข่มันลูกใหญ่ไงอาจารย์
ไข่แฝด
อืมไข่แฝดไง
เอาเหรอ
มันก็เลยผิด
ไม่
ผิดเกี่ยวกับการจับเวลาไปหน่อย
ไข่แฝดนี่เขาไม่ได้รู้ว่าเป็นไข่แฝดใช่ไหม
แต่ ตั้งแต่เช้าแล้วทอดออกมาเจอไข่แฝดสองสามลูกอ่ะ
ไม่ ไม่จริงๆอะไข่แฝดมันจะเป็นแบบเขาจะคัดไว้เป็นไข่แฝดนะราคามันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะ
อืมได้อยู่นะ
เปล่าแต่นี้เขาก็ขายขายทั่วไป
ไข่ใหม่
ขายราคาทั่วไป
ไข่ใหม่ไม่ค่อย ยังติดอยู่
ไข่โอเคนะพี่เจี๊ยบนะ
อืม เอ๊ะโทรศัพท์พี่เปล่า
นี่โอ้ยแฝดน่ะ
<laughs> แฝด
นี่ไข่แฝดด้วยนะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ
ไปไปไป
นี่ไข่แฝดน่ะ
ฮัลโหล
อืมมา
ฮัลโหลค่ะ
อ่า
ไหว
ตำค่ะ ไอ ตำถั่วไข่ต้มนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ
รสชาติดี
มา
จ้านะพี่จับนะ
ขึ้นสู่เวทีบ้างไง
ไอตำบักทั่วค่ะ
อืมไข่เลี้ยงนี่
อ่า
กินไข่สะใจใช่ไหมตำบักถั่ว
อ่า ตำบักทั่วกินกับไข่ต้ม
อันนี้พี่โดโด้ไม่เกี่ยวพี่โดโด้กินของคลิปก่อนหน้านี้อ่ะพี่โดโด้ตักเองเลย
อ่า อืมพี่เจี๊ยบอ่าไข่ต้มกินกับเอาแซ่บหลายได้เนี่ย
ไข่แฝดด้วยนะคะ
อืม อืม
ไข่แฝดไข่แฝด
โดตักเองเลย
อืม
โดบอกไม่ยอมตักเอาช้อนมาแตะๆแล้วก็ไปตักเอง
อืม
ตำทั่วพี่เจี๊ยบแซ่บบ่
อืม
บอก ทำคุณ
อาจารย์ถูกใจมาก
คุณไปทำคุณ
เปรี้ยว
คุณไปทำคุณไปทำบุญอืม
เปรี้ยว เปรี้ยวนำเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำ
เปรี้ยวน
อ่า
มันเปรี้ยวบักกอกเนาะ
และที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็
คุณไปทำบุญ
อยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะ
ไข่เจียวไข่เจียว
ำไม่
ไข่เจียว
ไข่เจียว
แหนมใส่ชะอมเพื่อนๆลองติดตามดูคลิปที่แล้ว
เจียวแหนม
ไม่ตะกี้ที่ชิมอ่ะคุณตั๊ก คือเปรี้ยวเปรี้ยวนำแล้วแต่คุณตั๊กบอกว่าให้มะขามมันจะนัวขึ้นมันก็เลยเสริมเปรี้ยวขึ้นไปอีกนิดนึง
ต้องตัดด้วยน้ำมะขาม มันนัวขึ้นกับ อ่า
เปรี้ยวขึ้นมาอีกนิดนึง
ถูกใจอาจารย์
ก็คือมะขามมันจะแบบนัวๆแล้วก็ออกเปรี้ยวหวานน่ะ
อืม
มะขามจะเปรี้ยวนวลนวล
โอเค
อ่ามะนาว
แต่จริงๆพวก
นี่แล้วมะกอกด้วย
อืม
ไม่
มะกอกด้วย
มะกอกไม่แซ่บอืม
มะเขือเทศอีก
มะเขือเทศอีก
พวกอย่างนี้จริงๆมันก็ต้องแบบรสมันเปรี้ยวนำอยู่แล้วล่ะเนาะอาจารย์
ใช่ครับ
อืม
ตำบักถั่ว
แต่มาถ้าเป็นคนทางอีสานจะเป็นเค็มนำ
อะไร มาได้สามีก็ต้องปิ่นเปรี้ยวน้ำ
จะมาพูดเลยมามามาอยู่ตั้งแต่เรียนหนังสือ
สามีชอบเปรี้ยว
อืม
โดนรสชาติส้มตำกรุงเทพกลืนไปแล้วคุณตั๊ก
อืม
อ่ะถูกครับ
เพราะจริงนะเนี่ยพูดเรื่องเนี้ยผมก็เล่าให้ฟังสมัยผมเด็กๆอ่ะไปทอดกฐินนั่นแหละ
แล้วทำให้ใหม่นะ
ไปทอดกฐินจังหวัดอะไรนะเป็นครั้งแรกในชีวิตตอนสมัยเด็กๆนะน่าจะเรียนชั้นประถมอยู่อะ
อืม
แม่ก็ ไปงาน งานทอดกฐินทางภาคอีสาน
อืม
แล้วชาวบ้านเขาก็ตำส้มตำมาเลี้ยง ตำส้มตำมาเลี้ยงที่ศาลาวัด ก็กินส้มตำ มันไม่ใช่อ่ะ แล้วเสร็จแล้วพอตกกลางคืนก็เหมือนกับมีงานนะนึกภาพว่า
แล้วครับ
งานไม่ประดับไฟแต่เป็นตะเกียงเขาเรียกตะเกียงอะไรอะ ตอนตอนสมัยเด็กๆพี่เจี๊ยบเคยเจอไหม
ตะเกียงเจ้าพายุเหรอ
เป็นตะเกียงแก๊สอะที่มันมีมี
เจ้าพายุ
ไม่ไม่ไม่ใช่เจ้าพายุเป็นกระป๋องแล้วก็มีมีหัวมีหัว
อ๋อ
ขึ้นมาเป็นหลอดขึ้นมาเป็นเหล็ก
เป็นนิดเดียว
เออแล้วก็มีตะเกียงนิดเดียวน่ะสมัยนั้นน่ะเป็นตะเกียงแก๊สแล้วก็มีกลิ่นมีกลิ่นอ่ะ
มันเป็นแก๊สแต่เสียงน้ำมัน
น้ำมันก๊าซ
อืม
เออจะ
ไม่ใช่แก๊ส
เปล่าแต่ข้างในมันเป็นก้อน เป็นก้อนๆแล้วมี
เดียว
อ๋อเหรอ
กลิ่นกลิ่นไม่ใช่กลิ่นน้ำมันเขาเรียกตะเกียงแก๊ส
อ๋อ
ตะเกียงแก๊ส
ไม่เคยเห็นนะ
ก็ก็ เอฟ ซี ที่ แปลว่าแปลว่าแปลว่า
เคยเห็นแต่ว่าถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะจะเป็น
อ๋อ
อ่ะพอละ
ตะเกียงเจ้าพายุที่จุด
ลงไปยับไปแล้ว
แล้วเขาก็ตำมาเป็นกะมังเลยคนกรุงเทพไม่ไปอุดหนุนเลยเพราะคนกรุงเทพไม่ได้กินรสชาตินั้นไง
อืม อืม
จะเค็ม
อืม
จะออกเค็มเค็มนัวนัว
เขาไม่ใส่ไม่ใส่มะนาว
ใช่ ไม่ใส่มะนาวไม่มีไม่มีมะนาวไม่มีความเปรี้ยวเลยแหละพูดง่ายๆแล้วพอโตขึ้นมาก็มาฟังเรื่องประวัติการทานทานอะไรเขาก็บอกว่า
เขาไม่กินส้มกัน
ส้มตำที่สมัยก่อนๆเราเด็กๆก็มีอยู่ตามหน้าปั๊มนะพี่เจี๊ยบ
ใช่
ก็กินมันเขาบอกว่ามันเป็นรสชาติที่เขา ทำให้ถูกใจคนกรุงเทพ
อืม
เหมือนกับไปคนกรุงเทพก็ว่าขอมะนาวหน่อยขอนู่นหน่อยขอนี่หน่อย
แต่ตัวจริงเขาไม่กิน
มันก็เลยถูกกลืนไปก็เลยถูกกลืนไปว่ากลายเป็นรสรสชาติของส้มตำที่ที่นี่
อืม
เพื่อ
แล้วตอนนี้
แต่อีสานเขาจะไม่ต้องใส่มะนาวลง
ใช่ พอนานเข้าคนอีสานเหมือนอย่างเช่นครูตั๊กเนี่ยก็มาตั้งแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อยมาอยู่กรุงเทพมาทำงานกรุงเทพ
เดี๋ยวนี้
แล้วก็เลยหาส้มตำกิน ก็ได้ส้มตำรสชาตินี้ไป
มันเหมือนกับ มะเขือส้มของเขาเนี่ยคือส้มพอแล้ว
ใช่ใช่
หรือถ้าจะให้เปรี้ยวอีกหน่อยเขาก็จะใส่น้ำมะขามนิดหน่อย
เขาเขาเขาใส่ไอ้นั่นบักเขือไอ้นั่น
มะกอก
บักเขือบักกอกไอ้บักเขือเครือแบบลูกน้อยๆเห็นไหมลูกน้อยๆมันจะเปรี้ยว
ตอนนี้มันก็เลยเป็นการกลืนกินของของของ
อืมอืมอืม
ของรสชาติอาหารดั้งเดิมไงพี่เจี๊ยบ นั่นหมายถึงว่าเอ่อคนก็มาทำงานสมัยก่อนนะเนาะสมัยก่อนที่ว่าเอ้ยใครๆก็มาทำงานกรุงเทพมาเรียนกรุงเทพ
นะอืม ไรอืม
แล้วก็มาได้เรียนรู้มากินกินส้มตำก็เจอรสชาติเนี้ยเจอรสชาติเนี้ย
ปากเปล่า
กลับไปก็เลยไปตำรสชาติเนี้ย
ใช่
มันก็เป็นการกลืนกิน
อื่นไปละ
กลืนไปละ เพราะฉะนั้นประวัติของรส
แต่จริงเขาอร่อยอย่างนี้นะ
เอออันนี้อร่อยใช่ไหม
อืม
อร่อยอันนี้ก็อร่อยแซ่บเปรี้ยวใช่
อันนี้ก็แซ่บนะ
ใช่
เพราะเคยกินแต่เค็มเค็ม
อ่า
ก็ไม่ค่อยเหมือนอาจารย์เนี่ยไม่ไม่ค่อยชอบเค็มมากเท่าไหร่แบบมันต้องมีเปรี้ยวบ้างอะไร
กลืนใช่
ต้องต้องให้
อย่างเงี้ย
Fc มาชิมฝีมือครูตั๊กแล้ว Fc จะบอกว่า ทำเองชมตัวเองเอง คืออาหารนี่นะคะถ้าเราทำเนาะพี่เจี๊ยบนะความสะอาดอันดับหนึ่งเนาะ
ที่ท้าทายอืม
ความสะอาดแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะอร่อยค่ะลงตัวถามว่าคุณไปกินบอกว่าคุณต้องไปกินที่ร้านน่ะมันก็ต้องใส่ผงชูรสเหมือนเดิม
อืม มันก็ดี
อืม
แต่เราบอกว่าอยู่ที่บ้านเราก็ไม่ใส่เราไม่จำเป็นต้องใส่อย่าง
เออหัวใจ
อืม
เงี้ยค่ะก็อร่อยแล้วแซ่บแล้ว
มันจะได้
ใช่
นี่นี่
อ่า
อันนี้ไม่มีชูรสใช่ไหม
คลิป
บอกเลยไม่ได้ใส่
แล
คลิ้ปคลิป
ว
กับข้าวอยู่นี่ไม่มีใส่ผงชูรสเลย
คลิปที่แล้วนะนี่พี่โดพี่โดทาน
อ่าพี่ด้วย
พี่โดชิมส้มตำแล้วอ่ะ
อกหัก
เดี๋ยวจะเราจะทานกันให้อร่อยอร่อยนะครับ เอฟ ซี มาเยี่ยมก็ไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิป
พี่ด้วย
กลายเป็นกลายเป็นกินกินไม่อร่อย อืมงั้นก็
ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ส้มตำถั่วบ้านเฮา ส้มตำถั่วของพุทธักจากกลุ่มเพราะว่าปีอุดรธานีจากพี่เจี๊ยบแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
อ่าแซ่บหลายนะการันตีเลย FC มาหา
บังคับให้พูดหรือเปล่า
อ่าบ่บังคับให้พูดบ่ให้เว้าบ่บ่แม่นนั่นบ่
ว่าว่า
โอ้ยโตขนาดนี้บังคับไม่ได้หรอก
บ่แม่นอ่ะ อ่า <laughs> ค่ะฝาก FC นะคะ กดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า ไอ้ตำบักทั่วบ้านเฮาค่ะ กลุ่มเพราะว่าปีอุดรธานีจ้า
ถ้า ถ้าแฟนคลับคนไหนกลัวว่าไม่จริงก็
มาชิมได้
มาเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยกขโยงขึ้นมา
<laughs> FC
นี่นี่นี่เอาจังหวะวันหยุดนะปกติจะไม่ค่อยอยู่นะวันหยุดก็โทร
มาทานข้าวที่บ้าน อ่า อ่า
เออ
หาอยู่
ก็ ก็
อืม
เอามา
จะเจอกันบ่อย เพราะว่า
นี่
คอเดียวกันอ่ะส่งของอ่าส่งแหนมให้
ส่งของ ส่งของส่งแหนม
มือโอ้
กันนะคะค่ะ FC นะคะ
มือบากเออ
ก็สิไอ้กินเพื่อเด้อจ้าเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่
บากเออ
ช่องโดโด้
ติดตามด้วยจ้าจ้าสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พี่โดโด้บอกไม่สนใจ
ะ
บาย
ฉันเลยฉันตักเองนะ
อ่าอ่าพี่โรจน์ครับสวัสดีครับก่อน อ่าเดี๋ยวครับสวัสดี
เจอกัน
เจอกันที่ต่อไปครับ
อ่า อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เออบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย